ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ทุกคนล้วนมีสามัคคีทั่วหน้า สีตรัง
สนับสนุนโดย
Acer, explore beyond limits.
เด่น งาม เป็นสีสง่าแก่เมืองตรังเมืองตรังเมืองทองของไทย
ท่านผู้ชมครับ
ถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา
นำท่านผู้ชมกลับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงคุยกับผู้นำ อยู่กับผมอำนวยขุมบานนะครับวันนี้ ก็ intro ช่วงสุดท้ายด้วยเพลง เอ่อเมืองตรัง นะครับสำหรับ เพื่อที่จะต้อนรับงานที่จะเกิดขึ้นก็คืองานสังสรรค์ชาวตรังที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วปีนี้ก็พิเศษก็คือจัดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคาวบอยไนท์จัดแบบคาวบอยเลยก็เลยเชิญคณะกรรมการของชมรมชาวตรังในจังหวัดภูเก็ตมาจริงๆมีหลายท่านนะครับถ้ามากันหมดท่านี้นี่เต็มหมดนะครับแต่ว่าเอาที่เขาเรียกเป็นเป็นเป็นเฟื่องตัวสำคัญของเครื่องจักรในการขับเคลื่อนงานให้เดินไปข้างหน้าให้ได้เลยก็จะล้อมรวมพี่น้องชาวตรังในจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาใกล้เคียงมารวมงานกันให้ได้ก็คือ ท่านแรกก็คือคุณธรรมวัฒน์ วงศ์เจริญยศนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ต ในฐานะประธานจัดงานครับ ท่านที่สองนะครับท่านบุญจวนพานิชครับท่านรองหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น เมื่อก็เป็นประธานที่ปรึกษานะครับคือฉันจะต้องช่วย ช่วยรอบทิศแล้วครับมีอะไร ไม่ประสานติดขัดปัญหาก็มาปรึกษาท่านก็จะได้ช่วยวางแนวคิดแก้ไขปัญหาให้อีกคนนึงก็ เป็นผู้ที่คอยประสานงาน รอบทิศทางเหมือนกันก็คือโดยเฉพาะแต่เน้นนักเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการที่จะติดต่อเครือข่ายนั้นเครือข่ายนี้พี่น้องชาวตรังจากอำเภอนั้นอำเภอนี้อำเภอนู้นมามาอยู่ที่เดียวกันแล้วเป็นจุดศูนย์กลางในการวางจำหน่ายบัตรนะครับกับคุณอรุณใจทองที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองกะทู มีชื่อเล่นว่าล่วงหม้อนะครับอืม หม้อในที่นี้ไม่ได้ไม่ถึงว่าหม้อโกงไม่จ่ายนะครับคือ ปลาปลาหม้อนะครับเงือกปลาหม้อนั่นกับปลาก็เรียกบ้านผมก็เรียกแกมหม้อก็คือมาทำเป็นยา เป็นยาอายุวัฒนะได้ดีอ่ะก็ว่ากันไปก่อนนั้นสวัสดีต่างซ้ำทันครับสวัสดีครับนี่เราโบตังมาไหว้กันเองนะไม่เบื่อได้
ครับผม
<laughs> ก็ต้องก็เริ่มตอนเท่าเลยนะครับว่าปีนี้งาน ตกลงทุกไหมครับชื่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอก
ทุกครับพี่ครับทุกครับพี่หน่อย
ครับ ชาวตังสร้างสรรค์นะวันที่ยี่สิบแปด
ครับผม
เอ่อปีนี้เราตั้งเป้าไว้วัตถุประสงค์มีอะไรบางที่สำคัญสำคัญ
คือปีนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของเรานะครับคือจริงๆแล้วชมรมชาวตรังเรานี่ที่ได้จัดอ่านกันมาครั้งนี้ที่
ครับ
ที่ตามสืบสานที่รู้กันมาครับประมาณกลางที่ยี่สิบแล้วครับ
ครับ ครับ
เป็นกลางที่ยี่สิบ
อืม
คือวัตถุประสงค์ของเราเองนี่นะจริงๆคือคนภูเก็ตกับคนตรังนี่เป็นคนเทวาเหมือนเมืองปีเมืองนองเพราะว่าสมัยก่อน
เออ
นะครับ คนภูเก็ตจะไปกรุงเทพ
ครับ อืม
ต้องไปขึ้นรถไฟเตกันตัง
อ่า
ต้องนั่งเรือไป
อ่า
เพราะว่าคนภูเก็ตนี่ครับเป็นคนฮกเกี้ยน
โอเค
ส่วนมากนะครับแล้วก็อีไปเรียนปีนั่งก็ต้องไปเตกันตัง
ครับ อืม
ต้องนั่งเรือไปแล้วก็ต่อเรือไปคือวัตถุประสงค์ของเรานี่ต้องการเทวาการสืบสานของคนตรังที่ต้องมาปบปะกันเตเราสืบสานมาเป็นยี่สิบปีกันแล้วกับคนภูเก็ตและก็คนไกลเกลี่ยงเตโยในจังหวัดภูเก็ต
อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้มีความรักเพื่อให้มีความสามัคคีกันในตรงนี้แล้วก็ให้รู้จักกันอยู่ตลอดจนสืบสานบางคนก็ได้เสียชีวิตกันไปแล้วที่เขาทำมากันยาวนานนะครับพี่น้อยมาถึงตอนนี้เลยมารุ่นหลังๆนะครับรุ่นหลังๆเลยรุ่นพี่น้อยนะครับจะมาสืบสานต่อกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
อืม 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 ครับ ครับ ก็ดีครับก็คือจอบที่ท่าน เอ่อธรรมวัฒน์ได้พูดถึงเรื่องว่าคนตรังกับคนภูเก็ตเนี่ยเหมือนผีเมืองนอง จริงๆแล้วมันเหมือนเขาเรียกผ้าเหนือเดียวกันเลยนะ
ครับผมครับ
ผ้าเหนือเดียวกันเลยเพราะเราเห็นว่าที่ก่อนในอดีตเนี่ยท่านเจ้าคุณเทซ่า
ครับ
พระยาศาสนประดิษฐ์นี่ก็คือไปว่าการที่กันตังนั่นแหละไปนั่งว่าการในฝั่งอันดามันนกจังหวัดนี่ก็ที่กันตังก็เป็นเนื้อเดียวกันมันก็คดีนะนี่พอแรงถึงทำให้นึกนึกภาพออกไง
ครับผม
ซึ่งทำให้แถวที่กันตังที่มันมีแถวบ้านล่วงหม้อแถวบ้านถัน จวนนี่กับบุญจวนนี่หรือว่าถัน บุตรเองเนี่ย ที่บ้านคงจะเห็นมีสภาพตึกคล้ายๆภูเก็ตนั่นนะอะไรก็เรียกอะไรแต่ว่ามีมีมีทีรถนั่นนะงอกากีนะคล้ายๆกันการไล่ไล่พื้นที่แหละนะครับว่าย้อนนี่มีแน่
ครับผมครับใช่ครับ ครับ
การตั้งก็ยังอะไรปันนี้อยากตาก้าวกันทับเทียงก็มีใช่ไหมครับครับ
ตับเตียงก็มีครับ ครับผมครับ
เอ่อในงานนี้กับท่านบุญจวนเอ่อ ไม่ทราบว่าในในพอท่านกันในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แหละครับในในส่วนของข้าราชการในในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าในเครือข่ายตรงนี้ไม่ทราบว่าเราเราได้มีการตอบรับมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ก็เรียนแบบนี้ครับอ่าตอน ก็ผมก็คุยกับทางประธานนะครับประธานกับปีอูดซึ่งเป็นประธานจัดงานในปีนี้นะครับก็
ครับ ครับ อืม
ก็เราค่อนข้างจะเปิดกว้างในเรื่องของการจัดเราไม่เจาะจงเฉพาะว่าเป็นคนตรัง
อืม ครับ อ๋อครับ
นะครับเฉพาะเป็นคนตรังแล้วก็ คิดกันว่าจะเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่านะครับท่านผู้การท่านผู้รักษาวนาซานหรือหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนี่ก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปเชิญโดยตนเองนะครับจะไปกับท่านประธานนี่แหละจะเข้าไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาคือเราไม่ไม่จำเป็นว่าอ่านราศีที่ตรังหรือว่าจัดกันแล้วก็เราจะมาโยกันจะบอกกลุ่มคนตรังพอจริงๆ
อืม ครับ ครับ อืม ครับครับ อืม ครับ รอกันแต่เรา
ครับอ่ามันต้องต้องยอมรับครับว่าสังคมปัจจุบันมันเป็นสังคมเปิดที่เราจะต้องสื่อสารจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นอีกหลายๆหน่วยงานนะครับมีมีความจำเป็นครับมีความจำเป็นนะครับ
ครับ ครับ โอ้ดีดีครับอันนี้อันนี้ถือว่าถือว่าเป็นนิมิตนิมิตไม้เป็นมิติมิติหนึ่งที่เอ่อในในปีนี้
ครับ
งานสร้างสรรค์ชาวตรังเปิดประตูกว้าง
ครับ
นะครับเปิดประตูกว้างเลยจะเป็นพี่น้องชาวตรัง เคยตรังพายตรังดองตรังหรือว่าจะเป็นเผือนตรังจังหวัดไหนก็มากันมากันเลย
ครับ
มามารวมงานกันแล้วก็เราก็ก็เรามามาก็เรามีมีความสุขรวมกันมาตกลงความเป็น เป็นเป็นญาติพี่น้องกันทางวัฒนธรรมมันก็เป็นเรื่องดีนะครับอืม แล้วเรื่องของการแสดงครับการแสดงในงานความบันเทิงความบันเทิง
ในในส่วนของการแสดงก็ได้มีการประสานอ่าเอาศิลปินส่วนหนึ่งคือเป็นศิลปินในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็พอมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นน้องๆน้องๆที่เขาทำกิจกรรมอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็เราก็ดึงเข้ามาช่วยงานอย่างน้อยๆก็เป็นการส่งเสริมคนในพื้นที่
อืม ครับ ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ได้ประสานติดต่อเอานักร้องซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเจ้าตรังก็คือล่วงไก่
ครับ ครับ ร่วงไก่
ของอาสยามก็มาทางวงมาชุดใหญ่นะครับมาทางวงเลยนะครับปีนี้ครับผม
ครับ โอ้ ร้อยนะครับอันนี้ถือว่าไปงานปีนี้นุกแหละคือคักลงหม้อลงหม้อ ลงหม้อนี่เขาว่าดูแลดันได้ปี
ตัวไปครับ
ตัวไป ลงหม้อนี่ผู้จัดการตัวไปครับท่านผู้ชมเอ่อตอนนี้บัตรไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะบัตร
<laughs> ตัวไป บัตรก็ยังเลือเล็กน้อยนะครับโดยเรือโดยประมาณว่าเลือตักมานตักอาเลม
ครับ อาเลม
กับเพื่อหมายนี้ผมมาส่วนหนึ่งเผื่อว่าคนเดียวว่าเข้ามาตีลังเผื่อว่ารู้ก้าวตีลังหรือว่าเก๋ๆอ่านแล้วก็ต้องการก็ ติดต่อ
ครับ
มาป้านมาโดยตรงได้ถึงถ้าว่าตีน้องคนไหนที่ว่ามีความประสงค์อีมาหรือว่าเรามากันห้าคนเราเจอทักสองคนหรือว่าเจอทักสามคนตีเลือเต็มเต็มไม่มีปัญหากับเรียนเชิญนะครับอ่ากับอ่าอีเป็นเจ้าจังหรือว่าเราอีป้าอ่าแฟนเราไม่ใช่จังกับป้ามากันนะครับอ่า
อืม ครับ อืม จับตั้งใจกว้างไปแล้วนะ
นะครับเนี่ยเออ
มา มาในน้ำกันที่
อ่านั่นเลยครับพอเราต้องรับเคยจังด้วยรับปลายจังด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ
มาเปิดตัวเปิดตัวเปิดตัว ครับ ครับ ครับครับเออนอกเหนือจากวันแรกถึงเรื่องบัตรแต่ทำไมนึกถึงเรื่องว่าปีนี้มีการชิงรางวัลรางวัลห้างบัตรอะไรแบบนี้
กับ <coughs> ปีนี้นะครับรางวัลห้างบัตรนี่ก็มีหลายๆรางวัลที่มีผู้สนับสนุน
ครับ
นะครับแต่รางวัลใหญ่นี่คือมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์
โอ้
กับกับรถเครื่องรถเครื่อง
ครับ รถเครื่อง
นะครับรถเครื่องหนึ่งคันคือรางวัลใหญ่
ครับ
นะครับแล้วส่วนนั้นก็มีรางวัลอีกหลายๆรางวัลเลย
ครับ
นะครับแต่ส่วนที่จุดสำคัญจริงๆปีนี้คือ
อืม
เราจัด แบบว่าเรื่องอาหารการกิน
ครับ
จัดเต็มจัดเต็มปีนี้จัดเต็มครับ
คือ จัดเต็มนะ ครับเป็นเป็นโต๊ะจีนไหมหรือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่
เป็นแบบสุ่มกับ
อ๋อ
จัดแบบสุ่มกับแบบสุ่มกับ
ที่ว่าคาวบอยไนท์นะอ๋อ
คาบอยไนกับแบบแบบสุ่มหมานกับมีหมูย่างมีหัวหัน
ครับ อ๋อ
มีลูกชิ้นภูเก็ต
ครับ
มีปลาทูน่านะครับอาหารลักๆแกงส้มอะไรเนี่ยนะครับหลายๆอย่างกับเทวาจัดไอ้ไปนี่คือจัดเต็มครับ
ครับ ครับ โอ้รอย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 หมู
ครับผม
ก็ก็อยากเสริมพี่หมอนิดนึงครับอ่าคือผมเรียนเรียนผ่านรายการนี้นะครับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีบัตรนี่อาจจะเหลืออยู่เล็กน้อยหรือไม่พอหลายๆตาอาจจะไม่ได้รับบัตร
ย่างมัน ครับครับเชิญนะครับท่านครับเชิญครับ ครับครับ อืม ครับครับครับ
ไม่มีบัตรการเรียนเชิญครับไม่ไม่ไม่เผือไม่มีบัตรก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก้อยไปกับก้อยไปนะครับก้อยไปนะ
อืม ข้อไอ้ไปดิ อ๋อครับ ครับนี่ท่านผู้บากซ่ารองวนาซ่านจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านบุญจวนผานิชในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในขณะนี้ที่ได้เป็นต้องถือว่าเป็นเป็นที่ปรึกษาใหญ่นะครับของชมรมชาวตรังในในขณะนี้นะครับก็คือบอกว่าไม่เป็นไร ถึงบัตรอีมดแล้วหรือบัตรเลื่อไม่มากแล้ว ไม่ต้องเตียวไม่ต้องเตียวห้าอยู่ไม่ต้องแต่กังวล
ครับ
เดี๋ยวแต่ตัวห้าล่วงหม้อเอ้ล่วงหม้อกำลังประชุมผู้บริหารเทศบาลเมืองกระทูอยู่แล้วแล้วปะเนี่ยไม่ต้องกังวลเข้าไอ้ไปนะครับมันจะยี่แปดใช่ไหมครับ
วันที่ยี่สิบแปดครับเวลาหกโมงหกโมงเย็นกับเริ่มหกโมงเย็นเลยครับครับผม
ยี่ ตีหกวันเย็นนะหกวันเย็น ครับเป็นตอนไปการแต่งกายนะคาวบอยไนท์นี่ก็แต่งเปลือกันนะครับ
คือ
คือแต่งตัวเป็นเปลือไม่ถึงว่า
ครับกางเกงยีนนะกางเกงยีนเสื้อลายสก๊อตแบบคาวบอยแบบนี้เลยนะถึงหมวกมีหมวกกันเลยครับพี่น้อยมีหมวก
กางเกงยีน อ่า อ๋อ หมวกคาวบอยนะ
มา มาแรกๆกูลงม้อยเอามาวันนี้ถ้ามาตั้งหน่อยก่อนนะออกมา เอามามาไหว้ทั้งสองตัวกันวันนี้ว่าไหว้ใต้รูปว่าเดียวก่อนนะเพื่อมาเวลาละวันยุ่งเดียว
อ๋อ เออได้ได้ได้เดี๋ยวจะมาอุดนิดขึ้นมาเดี๋ยวจะมาจะ
เสียง
ชาติคนร่วมงานยุ่งกันแล้ว
เสียงดังบางทีเพื่อให้เกิดปัญหา
ใช่ใช่ใช่มันก็เคยมีงานได้หมดที่ก่อนก็อันนั้นไม่ใช่มาแต่ก็เอาช้างไปพอก็เราเอาช้างไปแล้วซึ่งทีนี้ก็ไอ้คนเมาไม่รู้เรื่องแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวก็เรียกไปเที่ยวจงเจงจงเจงใส่จางจางเอานิดนะ เกือบไปเหมือนกันแต่ว่านี่คือจริงครับอันนี้ถูกต้องถูกต้องแต่ไม่เป็นไรการแต่งตัวคาวบอยมาแล้วก็ถือว่านู่นได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรา เราเตรียมงานเสร็จแล้วความความความสมบูรณ์ของงานคณะนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้นะครับ <coughs> อ่านของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปอยู่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วครับกับเพราะว่าเราได้ประชุมกันกันที่ทุกอาทิตย์แล้วก็มาหลังนี้ก็ก็สามวันกลางเปลือประเมินพ้น
เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อืม อืม ครับ
คือผมอยากให้เชิญชวนเชิญนะพี่น้อง พี่น้องคนจังหวัดตรังในภูเก็ตและคนในภูเก็ตนะครับและจตุรมิตรของเรานะครับที่เรารวมทำกิจกรรมตลอดนะผมก็เชิญในงานนี้ด้วย
อืม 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 ครับ ครับ
นะครับคิดว่าปีนี้คงคงไม่ผิดหวังเราจะทำให้ไอ้ไอ้ไอ้คืนความสุขให้กับกับคนในภูเก็ตนะครับผม
ครับ ครับครับซึ่งสถานที่อะครับสถานที่พอถ้าเป็นคาร์บอนไนเนี่ยมันไม่ใช่ในห้องไหน
ใช่ครับ
เป็นเป็นตรงไหน
เป็นเตราชภัฏเตล้านนะครับเตล้านเตข้าวไว้อ่าโยขว้ามือเตหน้าตึกหน้าตึกไม้ลังตึกไม้กลางตึกไม้ครับ
อ๋อตีนะอ้อประชุมไม่อะนะเพราะเราเข้าไปแล้วเลย
ครับ
เลยปอมยามไปนิดนึง
ครับ
มีทางแยกเข้าขวามืออ๋อตรงนั้นแหละครับอืมที่ลานที่ลานกายครับอ้อประชุมไม่ของราชภัฏภูเก็ต
ครับใจครับ ตรงนั้นครับผมครับใจ ครับผม
นะครับย้ำกันปีนี้เอ่ออยากจะเรียนถามถึง ทุกท่านแล้วครับว่ากิจกรรมปีที่ผ่านมาเนี่ยพอทุกปีเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยชมรมชาวตรังเราก็มีเป้าหมายชัดเจนในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยปีนี้มีมีไหมครับ
อ่าปีนี้นี่ตอนแรกก็มีการประชุมกันในเรื่องของทุนการศึกษาครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยมันมีมีปัญหาอยู่นิดนึงว่า
ครับ
มันการการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมันมันกระชั้น
อืม
มันกระชั้นแต่ก็ กิจกรรมในส่วนนี้นี่มันจำเป็นต้องมีแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นทุนการศึกษาแต่กลายเป็นว่าในวันนี้ครับเราวันนี้เราจะไปที่บ้านตะวันฉายกัน
ครับ ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
จัดอุปกรณ์การกีฬาและก็ไปเลี้ยงอาหารน้องๆที่บ้านตะวันฉายกันตอนนี้กนาก็รออยู่ที่ที่บ้านตะวันฉายครับตอนนี้
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อครับครับบ้านตะวันฉายครับครับกิจกรรมแต่ว่าจริงๆแล้วปีที่ผ่านมากระทุนการศึกษาเราก็ให้นะ
กับผม กับผมกับผม กับมีกับมีครับ
มีครับมี
อ่า
ทุกทุกปีจะมีครับทุกปีจะมีครับ
ครับ ซึ่งการเชื่อมการการเชื่อมโยงพี่น้องชาวตรังในจังหวัดภูเก็ตปีหรือว่าญาติพี่น้องของชาวตรังจังหวัดภูเก็ตถ้าเกิดการเจ็บการไข้การตายปะเนี่ยกิจกรรมเรามีต่อเนื่องใช่ไหมครับ
มีครับมีเหมือนเดิมครับมีต่อเนื่องครับคือเรื่องว่าใครเดือดร้อนใน
เหมือนเดิม
ที่อยู่ คนตรังคนในจังหวัดภูเก็ตนะครับประสานมาทางชมรมชมรมจะมีการช่วยเหลือ
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีงานซอบมีงานไรคือเรา
พยายามเดินทางไป
ที่ไปรวมกันได้คือกิจกรรมนี้เราทำต่อเนื่องกันโดยตลอดครับ
ครับโอ้นี่ถ้าถ้าครับถ้าเท่าที่รู้มานี่ก็กว่ายี่สิบปีนะทำแบบนี้มาตลอดเลยนะตั้งแต่รุ่นก่อนๆเมื่อที่
ครับผมครับ
เมื่อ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 ที่ท่านประธานจัดงานว่าแล้วครับว่าเออมันมีการสืบทอดมาโดยตลอดเรื่องของการให้โอกาสคนก็คือเรื่องทุนการศึกษา เราเรามีไม่ทราบว่าในคณะกรรมการนี่เราได้มีการคุยกันไหมว่า ในเรื่องของการที่จะไปเช่นว่าเราน่าจะมีการจัดกิจกรรมที่ใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งในรอบปีหรือรอบสองปีไปทำกิจกรรมที่เช่นว่าถ้าไปสร้างห้องเรียน ห้องวิทยาศาสตร์ให้กับโรงเรียนใน ถิ่นทุรกันดารในจังหวัดตรังปะนี้ไม่ไม่ทราบว่าได้มีการเคยคิดอะไรกันไหมครับ
คือจริงจริงๆแล้วนะครับกิจกรรมพวกนี้มีมาโดยตลอดนะแต่อาจจะไม่ได้ออกสื่อแต่มีมาโดยตลอดกับเราไม่ว่าจะเป็นศาลา
อ่าฮะ ครับ อืม
ไปวัดต่างๆก็จะมีมีทุกปีครับมีทุกปีจริงๆแล้วครับมีทุกปีครับแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ออกมาเป็นเป็นสื่อนะครับ
อ๋อมีทุกปีครับ ครับ อืม จะไปได้กับทีนี้กว่าไกวถ้ามีอะไรก็แจ้งมาทางนี้ได้ที่จริงไอเดียทีวีแปลนี่จะเป็นสื่อกลางให้ท่านได้มีอะไรก็บอกมาทาง
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับยินดีเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ท่านนี่ผมไม่ท่านนี่กูมินนะเพราะว่าจริงๆครับท่านประธานกับกูมินก็รู้จักกันดีนะครับแต่ว่าเขามีนโยบายที่จะต้องการที่จะช่วยเหลือสังคมอะไรแบบนี้นะครับ เออเราเรามีตัวเลขมากมายครับว่าพี่น้องชาวตรังในจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ย ที่มาประสบความยากลำบากมาประสบเคราะห์กรรมแล้วเราได้เข้าไปช่วยเหลือนี่ มีมีมั้งไหมครับ
ก็มีอยู่มีอยู่มีอยู่ทุกที่ครับมีอยู่ไม่ไม่เป็น
ครับ
รูปแบบที่ว่า เรื่องนักเรียนก็มีบางทีครับที่ว่าลำบากก็เราก็ไปหาคนลำบากมาให้เป็นทุนการศึกษา
อืม อืม อ๋อ
นะครับ ยกตัวอย่างว่าโรงเรียนที่ไปช่วยเหลือโรงเรียนก็ สองสามปีที่แล้วเราได้ไป สร้างห้องที่โรงเรียนจะเริ่มประเคียดห้องนั่นนะครับเป็นเขาเรียกว่าผมก็เรียกไม่ตกแล้วเดี๋ยวมันป้านมาสามปีแล้วโรงเรียนนั้นเป็นองค์องค์เล็บองค์อะไรสักอย่างนึงนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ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 ออง
ที่โรงเรียนจะเริ่มประเคียด
องอังกฤษโปรแกรม
ครับ
จะสำหรับเรียนภาษาได้ปะเนี่ยครับ
ประประมาณแบบนี้นะครับ
อ๋อครับที่จะเริ่มประเทศภูเก็ตนี่นะอ๋อแต่แต่ช่วยช่วยกันสร้างง่าย
ครับ
อีกอันนึงนี่ครับเวลา เกิดเหตุเพศภัยเกิดเหตุเพศภัยในจังหวัดต่างๆในหลายๆจังหวัดต่างๆนั้นมันมีหนึ่งในจังหวัดนั้นคือจังหวัดตรังอยู่ด้วยเวลาเกิดน้ำท่วมอะไรปะเนี่ย
ครับ
ชมรมชาวตรังในภูเก็ตเราเนี่ยได้มีการส่งข้อมูลข่าวสารมีส่งการถอดการช่วยเหลือกัน แบบในมังครับ
จะมีตลอดนะครับถ้าต่างฟังมันเราเกิดน้ำท่วมปัดมีป่าอยู่เลยนี่ครับถ้าเรารู้ข้าวเราจะไปทันทีโดยแต่ว่าองค์กรของเราเลยนะเราจะป่าจำพวกอาหารเองอะไรแบบนี้น้ำนี้เรามีทุกปี
ครับ อืม ครับ
ครั้งล่าสุดที่นครเราได้ไปนะครับที่ ที่อ่า อะไรก็ที่บอกกุ้งเยอะๆครับ
พอที
บวชใส่
ว่าใส่
นะครับพอก็มีป่าอยู่ป่าป่ารูตาล่มไปในสิบ
อืม อ๋อแต่เราไปในนามชาวตรัง
สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ
อ๋อ ครับอย่างน้อยก็ถือว่าใส่กันเคยตรังภายตรังก็ยังก็ได้ไปช่วยกันอ๋อก็เรียกการที่มันเตตันประธานไว้เดี๋ยวก็ได้จตุรมิตรใช่ไหม
ครับผมครับใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้จตุรมิตรนี่ในภูเก็ตนี่มีกี่กี่กี่จังหวัดนะครับมีกี่ชมรม
เท่จังหวัดนะครับ
ที่จังหวัดนะมีตรัง
ปัตลุงนคร
พัทลุงนคร
สงขลา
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 นะครับ
อ๋อเห็นว่าเร็วๆนี้จะมีการแข่งขันกีฬาด้วยใช่ไหมเดือนหน้านะปีนี้ใครเป็นเจ้าภาพครับ
เดือนหน้านะครับ นะครับ ปีนี้
พัทลุงใช่ไหม นี่ก็นี่นี่ติดท่ามปนีติดท่ามปนีก็คือไม่ใช่ต้องการอะไรคือต้องการให้รู้ว่า ถ้าพี่น้องไปร่วมงานเนี้ยสบายใจได้ว่าเออ ทุก ทุกก็เรียกทุกเม็ดเงินของฐานเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยเหลือพี่น้องในในยามเกิดเหตุเหตุภัยด้วยและเป็นทุนการศึกษากัน ครับ ปีนี้เอ่อเราไม่ทราบได้เรียนเชิญใครเป็นประธานเปิดงานครับ
กับตันตันจะเริ่มตันจะเริ่มพงกันทีครับเพราะว่าตันก็เป็นคนตรัง
อ๋อครับ ครับ
นะครับเลยเมื่อวานนะครับนี่ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแหล่งเดียวนี้
อืม
พอเมื่อวานผมขึ้นเมืองเทพไปพบตันแล้วครับ
เพิ่งตัดสินใจจากว่าเลย
ไม่ครับอ่าคืออ่าตรงนี้ก็เราได้ประชุมกันแล้วครับตอน
อ๋อ
ได้ประชุมว่าอ่าเรียนเชิญฐาน
ครับ
และเลยโดยโดยส่วนตัวผู้รักผู้ใหญ่กันโดยโดยโตไปคุยส่วนตัวแต่ผมในฐานะประธานชนะนเลยขออนุญาตบินขึ้นไปโดยกับตัวเองครับผมครับเพิ่งกลับมาเมื่อเมื่อกี้เมื่อตึงตอนเที่ยงเองครับ
ครับ ไปห้าเลยครับ ครับ ครับ ท่านจะเริ่มพงขั้นตีนะครับศิษย์เก่าตรังยา
ครับผม ครับผมครับ
ศิษย์เก่าเนี่ยตรังวิทยาก็คือเอ่อตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งได้อยู่ครับ
ผู้ปากซ่าซ่าหนูตอนกลาง
โอ้ก็ถ้าเทียบเท้านี่เป็นอธิบดีไหมครับหรือว่าหรือว่าสูงกว่า
ยังยังครับยัง
ยังนะครับ
ยังครับมันมันคือของศาสตร์นี่มัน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 ปรับบ่อยครับปรับบ่อยปัจจุบันคนที่มาเป็นอธิบดีนี่ก็ต้องมาจากชั้นสูง
อ๋อ
ปะเนี่ยครับมัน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 ต้องเป็นหัวหน้าคณะในชั้นในชั้นสูงเลยลงมาเป็นอธิบดีชั้นล่างปะเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยว อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับอีก
มันก็เลยเลยแต่ถ้าสมัยก่อนนี้ทันเลยแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ทันเลยอธิบดีแล้วครับผมแต่พอมายุคหลังนี่ครับมันปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนแล้วครับ
เรืออธิบดีแล้วไปสูงเลยนะ อ๋อครับก็ดีครับก็ยังเราก็ได้ความรู้ด้วยคุยเรื่องเรื่องชมรมชาวตรังซึ่งได้ความรู้เอ่อเรื่องของกระบวนการงานด้วย เอ่อไม่ทราบว่าในช่วงเลือกเวลาอีกเล็กน้อยตรงนี้นะครับจริงๆแล้วครับใครจะหมดเวลาแล้ว ให้แต่ละท่านได้ฝากถึงพี่น้องชาวตรัง เมื่อวันที่ยี่สิบแปด หกโมงเย็นหรือวันที่หกวันเย็นเป็นต้นไปอย่าลืม พบกันแก่สนามกลายห้อประชุมใหญ่มาได้ราชภัฏภูเก็ตกับชาวตรังสร้างสรรค์แต่ว่า จังหวัดไหนก็ค่อยมานะครับจังหวัดไหนก็ค่อยมาเพราะว่างานนี้เปิดคาวบอยไนท์
ครับ ครับผมครับ
ปีนี้แต่งตัวคาวบอยจีนเราพูดไป <laughs> เอาเจอท่านประธานก่อนครับเชิญเลย
กับก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดตรังและพี่น้องใกล้เคียงที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตไม่ว่านครสงขลานะครับปัตตาลุง และคนจังหวัดภูเก็ตวันที่ยี่สิบแปดนะครับซึ่งเรา ชมรมจังหวัดตรังเรา เรา ปั่นเปลือด้วยโดยหัวใจแต่ มีความเป็นมิตรกับทุกจังหวัดนะครับแล้วเราจะส่งเสริมหลายๆเรื่องที่ว่าในงานนี้นะจะมีการแสดงหลายๆอย่างแต่ตอนนี้อุ๊บไปก่อนไม่อยากบอกก่อนไปถึง
ครับ อย่าบอก
ผมคิดว่ามีความสนุกสนานมากครับ
คือไปแล้วไปผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังครับเชิญชวนเลยครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนครับ
ครับ ครับท่านผู้บังคับเชิญเลยครับท่านรองครับ
ครับในในส่วนของท่านประธานได้เชิญชวนไปแล้วนะครับในส่วนของผมก็อยากขอบคุณ
ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ช่องแปดนะครับที่ให้โอกาสอ่าเป็นเป็นสื่อกลางได้สื่อสารกับพี่น้องชาวจังหวัดตรังและกับพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง
ครับ ครับ ครับ
นะครับตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณทาง
ครับ
คณะทีมงานนะครับทุกๆคนนะครับ
ครับ ครับ เอ่อลงหม้อเอา
ครับ ทีนี้นะครับพี่น้องชาวตรังก็ เวียนมาบรรจบครบหนึ่งปีแล้วนะครับสัญญาเราก็ถึงแล้วสัญญาที่บอกกันไว้ว่าปีหน้าจะมารวม ปบปะสังสรรค์มาพูดคุยกันแล้วนะครับวันที่ยี่สิบแปดถึงเวลาแล้วตันมีเวลาต้องตามวันเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็มา อ่านนะครับปีนี้ก็นั่นนะตันประธานได้บอกไปแล้วว่าได้จัดอ่าเป็นกาบอยในเรื่องอาหารการกินในปีนี้มีเยอะแยะมี น่าจะพอเพียงของ พี่น้องที่มาในงานนะครับเรียนเชิญขอบคุณมากนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็ขอเดินต้องขอบคุณทางซ้ำถันนะครับขอบคุณทางซ้ำถันที่ได้ ให้เกียรติมารวมสนทนาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv แปด แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของงานชาวตรังสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้น ครับในวันที่ยี่สิบแปดก็คือวันเสาร์นี้นะ
วันเสาร์นี้ครับ
วันเสาร์นี้หกโมงเย็นเป็นต้นไป บัตรตอนนี้ไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องบัตรท่านผู้ปากซ่ารองวนาซ่านจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านบุญจวนก็ได้ย้ำแล้วว่าเรื่องบัตร ส่วนหนึ่งก็ที่ท่านได้ไปแล้วก็ซื้อไปแต่ถ้าไม่พอหรือบัตรหมดอะไรก็แล้วแต่ข้อให้ไป แล้วไม่เพียงแต่พี่น้องชาวตรังครับทุกจังหวัดก็ไปได้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวภูเก็ตเพราะชาวตรังนี่เมื่อกับที่ท่านประธานจัดงานนะครับคุณธรรมวุฒิ
ธรรมวัฒน์ครับ
คุณธรรมวัฒน์นะครับได้ได้พูดอยู่ไว้ตลอดว่าเรามาอยู่ในแผ่นดินเขาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือขอบคุณในบุญคุณของแผ่นดินที่เรามาอยู่อาศัยและที่สำคัญคือแผ่นดินภูเก็ตกับแผ่นดินตรังแถบจะเป็นผ้าเหนือเดียวกันสิ่งเหล่านี้คนตรังบรรพบุรุษชาวตรังเขาก็ซ่อนตลอดนะครับว่าคนภูเก็ตกับคนตรังคือพี่น้องกันเห็นภาพคนภูเก็ตหนังเรือสิ้นพังงามั่งเรือฐานหนุนมั่งไปขึ้นที่ถากันตังแล้วก็เดินทางต่อไปกรุงเทพเดินทางต่อไปปีนังสิงคโปร์อะไรก็แล้วแต่นี่คือความเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันก็เลยอยากจะเชิญพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เมื่อหลวงหม่อบอกว่างานนี้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าข้าวบอยในเนี่ย หมูย่างเมืองตรังแน่นอนแล้วงัว งัวนะครับงัวงัวหันนั้นหรือว่างัวมุนนั้นนะครับงัวยางนั้น เอากันแบบบรรยากาศคาวบอยคาวบอยเลยใส่กางเกงยีนเสื้อลายสก๊อตนะครับอีหลัดปัดผ้าชุบก็ไม่เจ็บหรือ หมวกคาวบอยใส่ไปกันนะครับนี่คือบรรยากาศของงานที่จะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับส่วนการแสดงมีมากมายนะครับท่านธรรมวัฒน์แกบอกแล้วว่ามีมากมายแต่ก็ฮุบไว้ก่อนที่สำคัญคือความเป็นเอกลักษณ์ของชาวตรังไม่ว่าจะเป็นนั่งหรือโนรานี่คือหัวใจครับสำคัญมากนะครับที่จะทำให้ความเป็นตัวตนคนตรังและก็ความเป็นตัวตนที่จะต้องมาอยู่รวมกับคนภูเก็ตเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยสิ่งนี้สำคัญที่สุดในวิถีชีวิตในเส้นทางเมืองตรังสู่เมืองภูเก็ตภูเก็ตสู่เมืองตรังบนเส้นทางสายอันดามันนี้เส้นทางเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราทั้งหมดลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวตรังชาวภูเก็ตเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้วันเสาร์ครับที่หกวันเย็นเป็นต้นไปที่ลานข้างห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตหวังว่าเจอกันนะครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันกับงานสร้างสรรค์ชาวตรังครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ